เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาทำการทำในรายการใหม่ครับ ซึ่งจะให้ดูแค่ช่อง MynameisPongsatorn เท่านั้นครับ วงเล็บแต่ขออย่างเดียวคือ ห้ามเลียนแบบผลงานผมครับ ใครเลียนแบบถึงกับผมจะเข้าไปบล็อกคุณเลยครับ นั่นคือ MynameisPongsatorn NEWS Time by Admin of Channel ก็คือผมนะครับ ข่าวแรกครับ เป็นข่าวใหญ่ของเมื่อวานหรือวันนี้ด้วยมั้งครับ ลุงเอี่ยมขอทานใจบุญหายไปแล้วครับ หายไปทำอะไรเหรอครับ ได้ยินข่าวบางสำนักบอกว่าไปพักผ่อนนะครับล่ะครับ ข่าวสั้นทันโลกจริงๆครับเดี๋ยว ก็ได้หายตัวออกไปจากวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเพราะอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนมาติดตามเยอะนะครับ ละครับ ข่าวต่อไปนะครับ ไม่มีภาพนะครับ เด็กตบกันโพสต์คลิปขึ้น YouTube อีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของประเทศไทยไปแล้วนะครับ แต่ว่าของอเมริกามันแรงกว่าครับ ไม่รู้อเมริกาหรือประเทศอื่นนะครับ ละครับ เปลี่ยนจากข่าวร้ายมาดูข่าวดีบ้างครับ นักศึกษาเมืองคอนหาพ่อด้วย Facebook จนเจอนะครับ ภาพก็จากไทยรัฐนะครับ แต่มีคนนำมาโพสต์ขึ้นพันทิปนะครับ ขอบคุณครับ ก็ใช้ Facebook หรือสังคมออนไลน์อะไรเนี่ยแหละครับ ให้เป็นประโยชน์ดีมากครับ นี่คือการใช้ประโยชน์จากสังคมออนไลน์ที่ถูกต้องครับ มาดูข่าวต่างประเทศแกมอิเล็กทรอนิกส์ครับ Angry Birds Space เผยตัวละครทั้งหมดแล้ว พรุ่งนี้เตรียมเปิดโหลดบน Android iOS PC และ Mac ครับ ก็ตัวละครดูตามนี้นะครับ ภาพก็จากวิกิของ Angry Birds นะครับ คือใหญ่สุดคือ Border Bird คือตัวใหญ่สุด ซึ่งถ้าอยู่บนพื้นดินจะเป็น Red เป็นพี่ของ Red Bird ครับ แต่พอนี้ครับ ขึ้นมาอยู่บนอวกาศแล้วตัวละครตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ ต่อมาก็ Bomb Bird ครับ หรือนกดำซึ่งมีรูปแบบคล้ายของเดิมครับ ต่อมาก็ Ice Bird ซึ่งถูกเพิ่มเข้าไปครับ นั่นก็คือสามารถเป็นอนุภาคทำลายล้างด้วยน้ำแข็ง ถ้าไปโดนอะไรมันจะแข็งทันทีครับ Laser Bird ครับ เหมือน Yellow Bird ครับ แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการควบคุมว่าเป็นนี่ครับ การคาดเป้าครับ Red Bird ครับ ตัวนี้สำคัญครับ พระเอก ซึ่งก็อนุภาคทำลายล้างก็มันแล้วแต่ครับ ส่วน Blue Bird ก็ยัง3ตัวเหมือนเดิมนะครับ อนุภาคทำลายล้างน้ำแข็งนะครับ ไข่นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมสงสัยอยู่ใน ฉากสุดท้ายนะครับเอาละครับ ถึงเวลาของช่วงใหม่ครับ ป้ายคลายเครียดครับ ขอบคุณจากหลายที่เลยครับ แรกครับ ผู้ชี้ฟ้าหมดเลยแล้วตกลงผมจะไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้ย มันชี้ขึ้นลงซ้ายขวาหมดตกลงจะไปทางไหนแล้วครับ บอกให้ชัดหน่อยเถอะครับ ครับต่อไปครับ บ้านน้ำออกรวง อันนี้แปลกแล้วว่าไหม ต่อไปครับเดี๋ยวก่อนนะฮะ ผมมาซ่อมมือถือนะครับไม่ได้มาหาหมอนะครับ <laughs> ก็มันเขียนว่าโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเอ๊ะยังไง สวัสดีครับ ดูครับ เก่ง <laughs> ข้อสอบจริงๆมันเก่งนะไม่ใช่เก่ง ดูครับดูมันทำครับบอกว่าห้ามขีดเขียนฝ่าฝืนปรับ500แต่ขีดเขียนมาเลยตรงไหนมาตั้งทีหลัง ละครับ ภาพต่อไปครับ ไม่หาให้คิดไว้ความผิดคนคิดภาพที่ 50% ครับ fail.in.th นี่ไม่เกี่ยวนะครับพอดีว่าผม copy มาจากหน้ากันก่อนครับ ไม่ได้มาจากเฟลนะ และกลอนสุภาพหรือเปล่านะครับ เป็นกลอนด่าซึ่งอาจจะมานานๆทีถ้าอยากด่านะครับ เดียกำนันแก้วในละครไข่ลูกเขยนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6ไม่ลามกแต่รุนแรงจริงแท้หนา เกิดบางเหตุในละครเห็นกับตามันแย่หนามันมาได้ลงคอ เกิดเมื่อวันที่6มีนาคมช่างคืนขมระทม จิตกันหนอจริงๆแล้วเกิดมานานเห็นเพียงพอช่างเครียดหนอกำนันแก้วแสนเลวจริง รักกระเพศแม่งสึกทำกันวันนั้น แต่เกิดดันตรงกัน หนักแท้หนอ มันไปตรงกับข้อสอบโอ เน็ตแย่เป็นพอเกิดจากการเห็น พ้องของฉันเองขออภัยถ้าไม่คล้องจองนะครับ ข้อสอบโอเน็ต55นี้ คำถามที่ออกไปเช้าให้เห็นรักเพศลักษณะ ให้เห็นเป็นการแต่งเล่นเพศตรงข้ามนั้น นั่นแหละ ใครอยากดูวิดีโอด่าที่ผมด่ากำนันแก้วดูตรงนี้ครับ อย่ามาเสือกกับกูอีกได้ไหมไม่สะใจการจงใจของมึงหนอ มันรุนแรงเกินกว่าเหตุ เลวพอๆแบบนี้ก็เรียกปีจอที่ใจมึงถ้ามึงแน่เจอเลยไหมกับวูดดี้ มีแบบนี้เลวที่มึง เลวที่มึงชิบหาย จัดหนักๆดึงดอกเลยไอ้ควายกูทำไปให้ระบายอย่าด่ากูรู้ไหม ทิ้งท้ายหน่อยชักนิดจิตสวาทอนาคตของชาติทำได้หนอแค่เซ็นเซอร์สิ่งที่ไม่ควรเห็น ลืมเติมพอพานนะครับขออภัยครับ ควรเห็นพอแค่นี้หนอเด็กนั้นก็คงเข้าใจ กำนันแก้วแต่งตัวเป็นผู้หญิง มันเป็นสิ่งไม่น่าดูนะใช่ไหม แต่ผมว่าชุดว่ายน้ำเซเลอร์ไง มีดอกจันนะ เซเลอร์อะไรเดี๋ยวดูตอนฟังตอนท้ายนะครับ เห็นคุณคงเห็นแล้ว แต่ผมว่าชุดว่าย ลืมนอนหนูอีก <laughs> อันนี้ก็ fail ไปอีกนะครับ ชุดว่ายน้ำเซเลอร์ไง น่าดูไปกว่าใช่ไหม คนไทยเอ่ย ก็หมายถึงเซเลอร์มูนนะครับ เอาละครับ เครดิตนะครับ ขอขอบคุณทุกสิ่งนะครับ ทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ